PCOS เนี่ยมันย่อมาจาก Polycystic Ovarian Syndrome นะครับ เป็นภาวะที่หมอพบว่าคนไข้ส่วนใหญ่ถูกวินิจฉัยภาวะนี้ แล้วเจ้าตัวก็สับสน โดยคำจำกัดความของมันเนี่ยคำว่าซินโดรมคือกลุ่มอาการ ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างด้วยกัน จุดเริ่มต้นของภาวะนี้เนี่ยเขาพบว่ามันเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรมด้วย ที่ทำให้เจ้าตัวผู้หญิงเนี่ยนะครับสร้างฮอร์โมนขึ้นมาสูงกว่าคนปกติ สอง ชนิด ชนิดที่ หนึ่ง คือฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินที่สร้างสูงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เจ้าตัวเนี่ยมีพฤติกรรม กินเยอะไม่ออกกำลังกาย แล้วกลายเป็นอ้วนลงพุง ซึ่งหมอเคยเล่าให้ฟัง มีความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานนะครับ มีความเสี่ยงในการเกิดความดันไขมันผิดปกติ นี่ก็คือกลุ่มอาการของการที่มีอินซูลินสูง อันที่ สอง เจ้าตัวจะมีฮอร์โมนเพศชายสูงขึ้นนะครับ ฮอร์โมนเพศชายในผู้หญิงเนี่ยมีแต่มีปริมาณไม่มาก แต่ผู้หญิงบางคนมีสูงกว่าคนปกติด้วยกันนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีอาการที่คล้ายกับฮอร์โมนเพศชายก็คือหน้ามันมีสิวนะครับ มีขนขึ้นตามตัว และบางคนหัวล้านด้วย เพราะว่านี่คืออิทธิพลของฮอร์โมนเพศชายที่มากกว่าฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศชายที่สูงขึ้นจึงทำให้ไปกดฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มีผลต่อการตกไข่ ในผู้หญิงเนี่ยวัยเจริญพันธุ์ไข่จะถูกกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น พอไข่กระตุ้นจนสุกปุ๊บจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า แอล เอช ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะมาบีบให้ไข่เนี่ยตกนะครับ เกิดการตกไข่ และเมื่อไข่ตกจะมีฮอร์โมนส่วนหนึ่งเกิดขึ้นชื่อว่าโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะทำให้สมดุลของการมีประจำเดือนเป็นปกติ ดังนั้นพอเจ้าตัวมีเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรนจะไปยับยั้งฮอร์โมน แอล เอช ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถตกไข่ได้ ในทุกๆรอบเดือนไข่จะถูกกระตุ้น แต่ไข่จะไม่ตก ดังนั้นไข่จะทิ้งค้างเต่อนะขึ้นคางอยู่ในรังไข่นะครับซิสของไข่อันนี้เนี่ยอาจจะใหญ่จนเรามองเห็นได้ในอุลตราซาวด์ว่ามี ovarian cyst หรืออาจจะเป็นรังไข่ปกติเลย ต้องไปผ่าดูถึงจะเห็นซิสเป็นเล็กๆ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าคนไข้ที่มี ovarian cyst อาจจะเป็นหรือไม่เป็น PCOS ก็ได้ คนที่เป็น PCOS อาจจะมีรังไข่ใหญ่เป็นซิสหรือไม่มีก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีแน่ๆคือเขาจะไม่มีโปรเจสเตอโรน แล้วเขาจะมีเอสโตรเจนเยอะขึ้นทำให้เก็บสะสมไขมันเขาก็จะยิ่งอ้วน ดื้ออินซูลินก็อ้วนแล้ว เจอเอสโตรเจนที่เยอะเกินไปไม่มีโปรเจสเตอโรนก็ยิ่งอ้วนมากขึ้น เขาอาจจะมีซีสต์เต้านม เพราะเอสโตรเจนที่กระตุ้นเยอะเกินไปทำให้เกิดซีสต์ถุงน้ำเต้านม เขาก็อาจจะมีเยื่อบุประจำเดือนสูงหนามากๆ จนกระทั่งประจำเดือนออกเยอะ ประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าไม่มีโปรเจสเตอโรนไป counteract ในขณะเดียวกันนะครับ ไข่ที่ไม่ตกก็จะทำให้เจ้าตัวมีลูกยาก ดังนั้นคำว่า PCOS จึงเป็นกลุ่มอาการที่ต้องมี สามสี่ อย่างเหล่านี้นะ ก็คือมีอาการของดื้ออินซูลินอ้วนลงพุงเบาหวานไขมันความดันนะครับ มีอาการลักษณะคล้ายเพศชายผมร่วงนะครับ มีประจำเดือนมีมามาก มีอาการหงุดหงิดก่อนมีประจำเดือน มีลูกยาก นี่คือคำว่ากลุ่มอาการ โดยที่จะมี ovarian cyst หรือไม่มีก็ได้ ดังนั้น สองคำนี้มักจะเข้าใจผิดและสับสนกันอยู่เสมอค่ะ